มันมีพยัญชนะ
525 ยัน
พยัญชนะเขาให้มา
พยัญปี58นะครับ กฐินครับกฐิน54นะครับ ครับแอปเปิลนะครับมีด้วยนะ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับและสวัสดีศิษยานุศิษย์หลวงพ่อรวยด้วยนะฮะ เดี๋ยววันนี้นะครับผมมีภารกิจนะฮะไปรับพระนะครับวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยนะฮะ ก็มีพี่ท่านหนึ่งส่งมาทางไลน์นะครับ ก็ส่งรูปมานะครับแล้วก็เราก็ได้พูดคุยกันตกลงกันนะครับณสถานที่กันนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปเลยครับผมไปฮะ โอเคครับตอนนี้เราก็ได้มาถึงแล้วครับผมเมื่อกี้นั้นโอ้โหไปผิดปั๊มครับเดี๋ยววันตอนนี้ถูกแล้วไปดีกว่าไปครับผม สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ นี่ครับผมเราก็มาถึงแล้วฮะ นี่ครับ กฐินครับกฐิน54นะครับ ที่พี่เขาส่งรูปมาให้ดูนะฮะ ก็ หลายเหรียญครับผมที่พี่เขาส่งมา แล้วเราก็ จะส่งทีละเหรียญนะครับ นี่ นะครับแอปเปิลนะครับมีด้วยนะ แอปเปิลหรือรวยยั่งยืนครับปี54นะฮะปีเดียวกันเลย นี่ ครับเดี๋ยวส่องก่อนนะฮะ โอเคครับ ดูเลขครับเป็นเลขอะไร เลข50ครับ50นี่ เห็นไหมฮะ50ครับ อันนี้จะเป็นสีเขียวนะอะไรเงินครับผม ต่อไปครับ ร้อนมากเลย354โอ้โห354ครับเหรียญนี้ ฮะ นี่ สีน้ำเงินกระไหลนาคนะครับ เหรียญของผมเป็น345เหรียญนี้เป็น354นะครับ ต่อไปครับผม เหรียญแอปเปิลรวยยั่งยืนนะครับ ร้อนร้อนมากเลย โอ้นี่ หน้าเละนิดนึง เหรียญแอปเปิลครับรวยยั่งยืนฮะนี่ ดูต่อครับผม อันนี้จะเป็นทองเหลือง ไม้ก็ไม่มี เลขนี้ นี่ครับผม28เลข28ครับผม นี่ ไว้ก่อนนะฮะ พี่ได้มานานหรือยังครับ
ก็ ปีเดียวกันได้มาพร้อมกันนะครับ
พร้อมกันเลยใช่ไหมพี่
ไอ้ นี่น่าจะได้มาตอนที่ว่าจองกฐินไป แล้วทีนี้ไอ้เป็นรูปหล่อของหมดเขาก็เลยให้ตัวนี้มาแทน
แล้วฮะ อ๋อ รูปหล่อปี54หมด
ที่จองกฐินไปกองหนึ่งเงี้ย
อ๋
แล้วก็ชุด
อ
Apple ก็ไปเช่าพร้อมพวกเลทแหวนพอดีเลยเช่ามาพร้อมกันเลย
อ๋อพร้อมกันเลยพี่
ครับ
อ๋อมีอันไหนอีกบ้างพี่
มี
นี่
กฐิน มีแจกทานอันนี้หน้ายักษ์เจิมแป้ง ก็จะดูก่อน ก็เนี่ยทั่วไปอันนี้ก็แจกทาน
อ๋อ
นี่ก็กฐิน
นี่ ส่วนมากจะเป็นเหรียญย่อยๆนะครับ
เหรียญย่อย
ครับผม
นี่
โอ้
กฐิน
นี่กฐิน
นี่ก็น่าจะกฐิน
อันนี้ก็กฐิน
ก็นี่พวกนี้
อ๋อ อ๋อ
เนี่ย ก็เช่าไปวัดแล้วเช่าเก็บมา
อ๋อ โอ้ถ้าปีนั้นพี่ได้เหรียญเงินเนี่ย สุดยอดเลยนะ
เงินไม่ค่อยเล่นเนื้อล่างๆอย่างเดียวทองแดงทองเหลือง
อ๋อ
ก็อยู่ประมาณนี้เช่าเก็บ
นี่
ก็เช่าเก็บมา
โอ้โหเยอะมากครับผมเยอะมากเลยของพี่
ก็จะเป็นเลทที่ว่าเนี่ยนี่2 บาท อันนี้เงินลงยา นี้ เฮ้ยนี่อัลปาก้า นี่ทองเหลืองเนี่ย54หมดเลยเนี่ยที่ว่าเช่ามาพร้อมทีเดียวเลย
โอ้โห
อันนี้ก็เป็นชุดของเขาไม่ถ้าจำไม่ผิด ปิดตากับสมเด็จ มันมีพยัญชนะ
25 ยัน
พยัญสมเด็จก็ให้มา
ยันปี58นะครับนี่ สวยมากเลยฮะสีน้ำเงินนะครับ โอ้โห
แล้วเช่าเนี่ยมีอยู่แค่นี้แหละ
โอ้โห เยอะมากครับของพี่เยอะมากเลยแต่จะเป็นย่อยๆส่วนมากจะเป็นย่อย นี่เป็นเลทนะครับเลท ของพี่จะเป็นปี54กับหมดเลยกับทั้งหมดเลย ชนะโจรเล็กนะครับ นี่ อันนี้ก็ปี54ครับผม หน้ายักษ์นะฮะอันนี้มีแป้งเจิมนะครับของหลวงพ่อนี่พี่เขาอัดกรอบไว้อย่างดีเลย สวยมากครับ อันนี้จะเป็น อันนี้ห้าแชะเล็กครับผม ปี46แจกทาน เยอะมากเลย รวยเจริญสุข57ครับ
มีหลวงพ่อสวัสดิ์
เยอะมากเลยครับ อันนี้จะเป็นปิดตานะฮะ
เนี่ยอยู่ในชุดเนี่ย
อยู่ในชุดนี้ปี40โอ้โห ชุดนี้ ปิดตา25อันนี้ผมไม่แน่ใจเลยเนี่ยเขาเล่นกันเท่าไหร่เนี่ย
ก็ให้ดูผมไม่ดูไง
อ๋อ นี่จะเป็นนี่54ครับ นี่54กฐิน54รูปหล่อทองแดง ฮะ โอ้โหเยอะมากเลยครับผม ไตรมาส93ครับ แกะยาก นี่ ไตรมาส93นะครับ ทองแดงนะฮะอันนี้จะเป็นทองเหลือง โอ้โหเยอะมากเลยครับผม เดี๋ยวเรามาตีราคากันนะฮะ อันนี้จะเป็นกฐิน นี่อันนี้ปี55เหรียญอะไรเขาเรียกรถไฟชนหรือเปล่าเหรียญ
รถไฟชนนะ
ใช่ครับรถไฟชนเหรียญนี้นะ รถไฟชน นี่ สวยมากหลักๆโอเคครับผมโอเค พี่ อันเนี้ย โอ้โหทำไมเป็นแบบนี้เนี่ย
ผมไม่รู้อันนี้ได้มาผมไม่เคยเช่าจากแผงเช่าจากอะไรนะพระส่วนมากเนี่ยมีที่เช่าจากต่อจากพวกก็จะมีนี่ เนี่ยพวกแจกทานเนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าจำไม่ผิดนะ
ครับผม
เนี่ยอย่างเงี้ย นอกนั้นจะเป็นพวกกฐินพวกอะไรแต่เนี่ยถ้าจำไม่เคยเช่าจากแผงไม่เคยเช่าต่อจากใครเลย
เหรอ
ผมก็ไม่รู้อันจริงๆแต่ดูผมดูว่าไม่
ทำไมเป็นแบบนี้วะ
ยังไงก็ไม่รู้อะ พูดไม่ถูก
โอ้โห มันไม่แท้อะพี่
แท้ไม่แท้ผมไม่รู้นะ
เออ
แต่ได้มาเนี่ยจริงๆส่วนมากพระเนี่ยไม่เคยเช่าจากแผงพระเลยเช่าจากวัดอย่างเดียว แต่มันแปลกๆตองเก้าเนี่ยเลขตองเก้าด้วย
เนี่ย ใช่แปลกว่ะ
แล้วตอกโค้ด
เนี่ยแปลก เนี่ย โอ้โหอันนี้ผม
ถ้าไม่นั่นเอาไว้ก่อนก็ได้เราไปดูถ้ามันมีข้อมูลมีอะไรค่อยว่ากันก็ได้
ใช่ น่าไม่ใช่หรอก
เพราะอันนี้ผมไม่รู้จริงๆ
ใช่ อืม
ไอ้นี่ขนาดจะได้มาด้วยตอนที่ว่านะจำไม่ได้ได้อันไหนมาบ้างที่ว่าอยู่ในกฐินไอ้ที่ว่า พอไม่มีเสร็จปุ๊บเขาให้ไอ้นี่มาแทนอ่ะที่เป็นรูปหล่อสามเนื้อสามองค์อ่ะ
อ๋อ ครับผม อัน กฐิน ปี54โอ้โหปีลึกหมดเลย สุดยอด อันนี้พี่ มาซีนเอาเองใช่ไหมเนี่ย
ไม่มีนะถ้าจะไม่ได้มีซีนเขาซีนมาอย่างนั้นเลยจากวัดนะ
โอ้ ทำไม
มันก็ซีนจากวัดนี่ก็ซีนจากวัดนะซีนมาเนี่ยวัด
ทำไมสภาพเละจังเลย <laughs> เอาจริงๆนะพี่
แต่เนี่ยน่าจะซีนเอง เนี่ย น่าจะซีนเอง
โอ้
อันเนี้ย
โอ้ใช่ใช่ อืม โอ้โห พี่ก็รู้ใช่ไหมสภาพหน้าตาหลวงพ่อ
ดูไม่ใครเป็นเท่าไหร่พี่อ่ะ
ใช่เห็นไหมมันลอกหมดเลยอ่ะ เนี่ย
ก็เก็บไว้ในกล่องอย่างเดียวเลย
โอเคครับเราก็ได้เหรียญที่เราต้องการแล้วครับเดี๋ยวเราจะทำการโอนให้พี่เขานะฮะ เป็นพร้อมเพย์นะพี่เบอร์อะไรครับ
ครับ 086
086
137
137
7699
7699
ธีรพงศ์
ครับ ถูกต้องไหมพี่ ธีรพงศ์
ครับ
ของผมนะ confirm เรียบร้อยครับผม นะฮะ ให้พี่เขาตรวจเช็คก่อนเข้าหรือเปล่า
นี่ครับเข้าแล้วครับ
เข้าแล้วนะพี่
ครับ
โอเคครับเรียบร้อยภารกิจของเราก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวมืดค่ำแล้วกลับบ้านแล้วครับก็ขอขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับ
ครับครับดีครับ
เดินทางปลอดภัยครับครับผม
ครับผมครับ